คำเตือน คลิปต่อไปนี้จะมีเนื้อหาคำพูดในหมู่ภาษาเพื่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะ อยู่กับผมอิน Patto Time เกือบตกบันได เยี่ยมยอด แล้วก็วันนี้ในรายการมั่วซั่วตัวแหลงนะฮะหรือ vlog เนื่องด้วยตอนนี้ก็สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ต้องใส่หน้ากากด้วย แต่เนี้ยเดี๋ยวเราจะไปออนเจ็บแพนิโก อันแน่ โอเค เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยดีกว่าครับ let's go
เวลาต้อง
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Pizza Company นะฮะ
อะไร
นั่งสมาธิเลย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จำบอก
คนข้างๆเขาจะหาว่ากูเป็นบ้าเนี่ยไอ้
สามสองหนึ่ง ลืมตา
ไอ้เอาจริงดิ
เออ
おめでお誕生日おめでとうございました。佐藤さん。
โอทันโจบิ โอเมเดโต
ไอ้จริงดิ สำหรับมึงนะเลยที่ช่วยกูตลอด
ถึง
เกมนี้เกมนี้โจออกนะเว้ย
ไปไป
โจให้มึงเลยนะ
birthday ไว้พัด birthday
Happy birthday เพื่อน
โอ้ยกูต้องเป่าใช่ไหม
ใช่
เอาดิ
เป่าเลย
อธิษฐานเลย
เปลี่ยนไม่นะเว้ย ไม่จริงไม่ได้แดกเลย
เออโอเคโอเค
เอ๊
เป่าไงวะเนี่ย
เป่าสิเป่า
เป่าแรง
มันไม่ดับว่ะ
เป่าเป่าดีๆดิเป่าดีๆสิ
มันไม่ดับอะ
เป่าดีๆสิลูก เออ
พัดเป่าแรงเลย
เป่าดีๆเป่าเป่าดีๆสิลูก
เอ้ย
เดี๋ยวเพื่อน
เอ้
เอ
ย
อ เกิดสิบเก้าปีนะเพื่อน
Birthday birthday
ไอ้
สิบเก้าขวบนะครับ
มึงนัดกันมาตอนไหนเนี่ยกูถามจริง
อาจจะไม่หมูหวือหวา
เออ
โอ้ยแค่นี้ก็สุดแล้ว
นี่โอ้ยพีท
แค่นี้ก็สุดแล้วเอาจริง
เกิดย้อนหลังเกิดย้อนหลัง สองวันเอง
ว่าต่อวัน
เฮ้ยมากับเพื่อนไง
ต่อไปก็เลี้ยงพวกกูมั่งนะเลี้ยงมาหลัง
อ่ะได้ได้
เฮ้ยที่กูยอมใช้สิทธิ์วันเกิดกูเลยนะเว้ย
เออ มันจะหาว่ากูแบบเอ้ยไว้กูขอยืมมันมาช่วยหน่อยมันจะหามั้ย
เอออย่างนั้นมันก็ไม่โอเคป่ะ
เออ
นะครับ
อุ้ย
นี่มัน
มันเหนียว มันเหนียว
ก็ทำแบบนี้ไปสิทำแบบเนี้ย
เอามีดไหม
นี่ใช้นี่เลยใช้นี่ตัด
ขนาดมึงซ่อมนะ
โอ้ไม่สมเป็นอาร์เชอร์เลยอ่ะ ใช้ดาบ
มาเอาไปเล่น
อาเชียปองอาเชีย
อาร์เชอร์เจ
ดูที่ไหนเนี่ย
อ่ามึงต้องอ่านด้วย
อะไรวะ
เละอะไร
ยิงเดียวตาย
Happy birthday to Patto อ๋อ
แข่งกัด อยากเล่นพันเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไร
มึง
เออ
มึงดูอย่างอาร์ทัน
เออ
ได้อยู่
แค่ฮุกุ
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
ไอแลนด์สล็อตแม่งไม่ตายสักที
อันนี้ของใครกูก็ขอโทษด้วย
ในในการเรียน
ไม่เป็นไรหรอก
เออไอ้กอเลย
กินได้หมด
ไม่กล้าฆ่าแต่ในเกมฆ่าเนี่ยตัดคอเลย
เออ ทำไมมันหล่นนะ
อะไรหล่น
แม่มันมันยุบอ่ะ
ยุบแหละ
มันมันเป็นไอติม
อ๋อปกติมันเป็นไอติม
โอเค ได้แน่นะ
แบ่งเค้กครับแบ่งเค้ก
ชิ้นแรกให้ตัวเองฮะ
เค้กไม่ได้เค้กแต่งงานแล้ว แบ่งเค้กแบ่งเค้กให้เพื่อนร่วมงานหน่อยครับ
ไอเทเอาจานมึงมาดิ
จ้า
โอ้
อุ่นจังเลยวะ
เละ
ไม่เป็นไร
เออยังไงก็ได้
อ่ะของใครอ่ะใครเอาก่อน
เออ
ของมึง
เอามึงก่อนประธาน
อ่ะของกูก่อนก็ได้
ชิ้นสองให้ให้ให้เกียรติคนใช้สิทธิ์
ที่สอนคนแค่กิน
เดี๋ยวนะ
เขาเรียกอุบไว้เพื่อน
มันเละ
ไม่เป็นไร
โอ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจุดไฟอีกทำไมอ่ะ
เอาผม
โอเคโอเค
ทำทำไปทำเพื่อเพื่อ
ทำทำเพื่ออะไรอ่ะ
ทำไปเพื่ออะไร
ดูดูเค้ก
อะไร
แล้วโคตรเหลวเลย
ใครเขาจะถูกใจบอกมึงถูกของมึงหมดเลยไงใครก็ถูกถูกใจของมึงหมดเลย
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เฮ้ย
เสียงจานแดง
เอาเรื่องจัดๆเลยครับพี่
ใส่ก็พร้อมทุกวันเกิด
สุดยอด
ไปว่าสามมกรา
เค้กอะไรป่ะเค้กอะไรไหม
สุดยอดเลย หลุดโลก
ปีนี้ตั้งยี่สิบ
อะไร
โลกรุงไทยอยู่นี่ จำไว้นะ
มึงไง
สี่
นะครับเดี๋ยวเราจะไป ลงไปโซนเจแปนเอ็กซ์โปในปีนี้ นะครับ ก็อย่างที่เราบอกกันนะว่า ปีนี้มันจะไม่เหมือนปีก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีโควิด นะครับ ฮะ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ไปถอนตังค์
มันเข้ากรุงไทยดีแล้วดีแล้วเพื่อให้เข้า ดี ที บี
มันมีคนลงไปก่อนแล้วนะไม่รู้ ยืดไง
โอเค
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามันมันล้อยันยันจบอ่ะบอกเลย
ตู้เอที ไปไปตู้เอทีเอ็มตู้นั้นอ่ะ
เออสิบ
คือด้วยความที่ว่าปีนี้มันเป็นปีโควิดนะฮะอะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็จะแบบ
สิบห้าบาท ใช่ใช่
เงียบเหงา นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ
อ่าเดินตู้ เอ ที เอ็ม ไปยี่สิบบาทแล้วครับตอนนี้
โดนค่าธรรมเนียมไปฮะถอนพิตู้นะฮะ
โอ้เสียใจครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ประสบการณ์นะครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเราจ่ายค่าประสบการณ์ไปยี่สิบบาท
แต่เป็นค่าประสบการณ์ที่ถูกถูกพูดถึงไปตลอด
<laughs> อย่างน้อยก็ไม่เหมือนกูอ่ะอย่างน้อยก็ไม่เหมือนคำคมกูอ่ะ
ตลอดจบงานนี้
นะถ้าผมทำผิดจริงผมจะยอมกลับบ้านนะครับ เนี่ย
อันนี้โดนย้อนตอนนู่นเลยครับ
โดนย้อนเอ้ยโดนล้อยันรุ่นกูอ่ะ
น่าจะโดนล้อยันแก่นะครับ
ลิ้นเตี้ยอีกแล้ว
ดูนี่หน่อยได้ไหม
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่โซนด้านนอก ก็ยังเยอะเหมือนปีที่ผ่านๆมาแต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะเท่าปีสองปีก่อนนะ ตรงนี้นะครับในจุดลงทะเบียนก็จะได้ในส่วนของการโปเกมอนนะฮะ วันนี้เรามาดูคนดวงนะครับ ว่าเขาจะดวงดีหรือจะดวงเกลือแพ็คแรกไปแล้วเกลือแน่นอนนะฮะไม่มีการ์ด rare
เกลือ โจไม่เชียร์สามคนได้ว่ะ
เฮ้ย ขอเมลทู
แกะออกมา แอบแซบนะฮะใบแรก
แอปโอ
เหมือนเดิมไหม
เฮ้ย
เฮ้ยการ์ดเรื่องแสงเอาเรื่อง
เอาว่ะ แต่ถ้าเป็นโซกาไลโอผมขอนะครับ
เออได้ได้ได้
โซกาไลโอ
ว้าวอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ก็เกลืออยู่ดี
ใช่แล้วแล้วบางวงอ่ะ
ใช่คือด้วยความที่ว่าปีนี้มันเป็นปีที่มีโควิดเว้ย
เออแล้ว
แต่ปีนี้ค่อนข้าง
คือถ้าไม่มีโควิดอ่ะงานก็ราบรื่นนะครับ
ค่อนข้างเงียบ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมคอมพลีทแล้วด้วยการมาเจออาจารย์แดงในวันนี้ กระตุกจิตกระชากใจมากครับอาจารย์
อ่าแล้วเพื่อน
เริ่มใสในคำสอนของอาจารย์
แล้วเพื่อนที่เหลืออยู่ไหนอะครับ
เพื่อนที่เหลือครับก็เดี๋ยวผมใส่ footage ให้เขาดูนะเขาไปหาสยามดีม
โอเคครับผม
นะครับส่วนนั้นผมก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะฮะเสียดายเหมือนกันแต่ช่างเขานะฮะผมบรรลุแล้ว
มันรู้แล้ว
ผมบรรลุในอรหันต์นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย